เจ็ดล้านแล้วพี่น้องเด้อเนาะเจ็ดล้านกีบอันนี้มอบให้เป็นของขวัญ ก่อนขึ้นปีใหม่ก็ว่าได้พี่น้องเนาะ อ่า แล้วก็จำนวนหนึ่งแหละอาจจะซื้อ พี่แหละเตรียมเครื่องขึ้นเครื่องขึ้นซ่านเล็กๆน้อย
โดย
เป็นพวก เอ่อ เอาซะน้อง เงินเจ็ดล้านกีบนี่ ให้น้องไปจัดแจงเอาเด้อเนาะ
โดย
อันนี้บ่ยาม เฮ็ดตามที่ทางผู้จุดประสงค์ของผู้ใหญ่พี่น้องเนาะทางประตูเพิ่น อ่ะ
โดยขอบใจ
โดยเนาะ อ่าเงินในจำนวนเจ็ดล้าน ให้เจ้าเป็น กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดกุสู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาว Channel คือเก่าพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพ้อมาเจอกับบ่ยาวในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งบ่ยาวเองก็อ่า มาอยู่บ้านแก้งจองอีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะก็คือ อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยสิมาเฮือนซานน้องแพนเพราะว่าอันนี้ก็นับมื้อ ถอยหลังขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ฮอดมื้อจะได้ ขึ้นเฮือนขึ้นซานใหม่พี่น้องเนาะในมื้อวันจันทร์ นี่พี่น้องเนาะ วันจันทร์นี่ถือวันที่หยัง พี่น้องเอ้ย วันจันทร์นี่ถือวันที่ สิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดยังอีก สองสาม มื้อพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่ายังอีกหลายมื้ออยู่เนาะก็เตรียมตัวซื้อเครื่องซื้อของ ขึ้นเฮือนขึ้นซานใหม่เมื่อวานนี้บ่ยาวก็ได้ซื้อสาดเนาะ กับ อ่า มีซื้อสาดกับน้ำกินน้ำกินน้ำดื่มพี่น้องเนาะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็มีแต่ว่าถ้าซื้อในอยู่ในกินพี่น้องเอ้ยแล้วก็ที่นี่หลังจากนั้นก็ทั้งพ่อตู้เนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ใจดีสร้างเฮือนสร้างซานให้ทางน้องแพนขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อเนาะให้พ่ออยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีนะเมาะพ่อเนาะ เอาก็พอดีว่าพ่อว่าเห็นน้องเพิ่น ทำงานหนักขยันเนาะพี่น้องเอ้ยหมั่นเพียร อ่ากตัญญูต่อพ่ออันบุญคุณพ่อแม่ว่าซั่นเนาะ ก็เลยสิให้บ่ยาวนี่มอบรางวัลให้เงินเป็นจำนวนเงิน จำนวนหนึ่งเพื่อไว้ซื้อเครื่องซื้อของ ที่มันขาดเหลือในเฮือนในซานเนาะ อ่าเมื่อขึ้นเฮือนขึ้นซานน้องเพิ่นอยากได้หยังก็ไปซื้อเอาพี่น้องเนาะ อ่าในอยู่ในกินก็ทางบ่ยาวก็สิซื้อมาสมทบอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ส่วนอ่าที่เหลือก็ให้ทางแม่น้องกับน้อง ไปหาเนาะพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทางประตูขอให้พรได้ใช้ให้ประตูอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี เบิร์ดคนสู่ทุกคน ไปซะพี่น้องเอ้ยพอดี ว่าสิเข้ามาหาน้องเพิ่นหลายมื้อพี่น้องก็ อ่า ช่วงนี้น้องเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่เรือนอยู่ซานเนาะก็ ไปกวนมันเฮ็ดเวียกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ยาวก็บ่ได้ค่อยเข้ามาหาเนาะพอเข้ามาแล้วก็บ่บ่เจอไผก็ โจะไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจนมามาถึงสิขึ้นเรือนขึ้นซานพี่น้องเอ้ย เอาแค่นั้นแหละพี่น้องมีแต่ว่า ไปอัปเดตเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเรือนซานน้องเพิ่น ขี้ฝุ่นขึ้นไว้แล้วพี่น้องก็พอดีฝนตกพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะ อ่าพอดีล้างขี้ฝุ่นออกเลย <laughs> ปะปะปะพี่น้องเอ้ยเนาะ อื้อหือ หมักพริกหมักพายหมักเขือผักหญ้าขาหุ่นเนาะ อ่า ไผมาอึไปนี่ กินแห้งแท้ ของเจ้าบ่ ของเด็กน้อยบ่ แม่นบ่เด็กน้อย จูดให้ยังนี่น้อง ฮะ จูดใส่ผักบ่ อืมระวังเด้อ ระวังถึกขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนใหญ่บุญวันวันนะ อ่า แห่งข่าวบ้านเฮาเดี๋ยวนี้แห่งอัน อันนั้นซ้ำพี่น้องกันเนาะสบายดี ข่าวบ้านเฮาเดี๋ยวนี้แห่งไฟใหม่หลายซ้ำ แม่ไปใส่
ไปตัดกกมัน
ไปตัดกกมัน ตัดกกมันซื่อๆนี่บ่
โดย
ตัดแล้วก็กลนบ่
โดย
อ๋อเรียกแล้วบ่ของเจ้า
สวนป้า
หึ
แล้วแล้วสวนป้า
อ๋อไปซอยเพิ่นบัดนี้
โดย
อ๋อ เพิ่นมาซอยเฮาแล้วเพิ่น ถึงแล้วเนาะ
<laughs>
บ่ สุกแล้วบ่น่ะ
ยัง
คือเหลืองๆค่ะเนาะ
ใบมัน
อืม เพราะว่าจะได้เอาขึ้นเฮือน อยู่ได้กล้วยเนาะ
โดย
มีอยู่บ่เบิ่งดูฮะ
มี
พาย่างเบิ่งดูฮะ เพราะมันต้องมีกล้วยขึ้นเฮือนนำเด้พี่น้องเนาะ อ่า หมูก็ซื้อเอา
ขอนำลุงก็ได้
ให้ลุงใช้ เรามีบ่
โดย
อ๋อ โอ้ตึงเบิดแต่ตัวนี้น้องแพน
โดย
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้ยังบ่แก่ มันยังอ่อน
นี่บ่แก่บ่
โดย
ตัวนี้แก่แล้วนี่
โดย
นี่ หักแล้วนี่ ตัวนี้ก็ตึงแล้วนี่ ตึงก็ หาเอาขึ้นเฮือนเครือหนึงเด้พี่น้องเนาะ อ๋อ มาเว้าเรื่องขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเฮาบัดนี้พี่น้องอัน ไปฮอดถึงใดขั้นใดพี่น้องเนาะ อ๋อฝนตกมาใส่รถ เหลื่อมมากบัดนี้ ฝนตกแห้งบ่
แห้งคือ
แห้งอยู่บ่
โดย
อืมจนขี้ฝุ่น ออกเนาะ อ่ะพ่อแม่พี่น้องก็คือสิเห็นเรื่อยแหละพี่น้องกันเนาะ อ่า ปูเรียบร้อยแล้วบ่สาดอ่ะน้อง
ปูแล้ว
ปูแล้วบ่
โดย
อ๋อจะจะไป พาขึ้นมาเบิ่งเนี่ย เรื่องอ่าปูสาด ขั้นใดจนเก่าเนาะยัง บ่ได้ขึ้นจักเทื่อ อืม โอ้ครับ เหลือแต่ห้องบ่เจ้าว่านะ
ยังแต่ห้องเดียว
ห้องเจ้านะ
โดย
ห้องนี้ปูแล้วบ่
ปูแล้ว
ตึ๊บอืม จ้าจ้า เกือบพอเนาะ
โดย
เกือบพออยู่พี่น้องเลย ห้องซื้อเอาศาสตร์เอาก็ได้พี่น้องมาปู พอสมมติเราไปซื้อเป็นม้วนน่ะมันเหลือบัดนี้
แม่น
ซื้อเป็นศาสตร์เอา อ่า ต้องเตรียมได้ไล่ไล่ไล่อย่างไรแล้วเตรียมนะ
ได้หมอนชนะ สองเครือ
อืม
แล้วก็ผ้าห่มชุดหนึ่ง
อืมอืมอืม อันนี้ก็เป็น โอเคนี่ก็เป็นน้องนอนเนาะ
โดย
มียังไม่ได้มีหยังขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเลยเนาะพี่น้อง ยังไม่มีหยังเลย เอ่อ ปะปะปะจ้ะ คือว่าโอเคแล้วแหละบัดนี้ มันอย่างไรนะ นี่ก็ มักกินบ่สีนี่สีบัวได้นี่
มัก
เป็นไรคือเศร้าๆฮะ
<laughs> เมย
เมื่อย
โดย
เมื่อยนอนดึกบ่คือเมื่อยแท้
บ่
เออ
เมยแบกกมันต้น
เมื่อย แบกกูมาต้น
<laughs> โดย
แบกมันเฮ็ดหยังกูมาต้น รับจ้างบ่
มันตัวเอง
อ้าวโอเคพี่น้องกันเนาะบ่ต้องง้อมือกล้อง
<laughs>
อันนี้ห้านนี่เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้เนาะ
สร้างเพิ่นเฮ็ดทาสี
สร้างเพจทาสี
โดย
อ๋อง้อยๆหม้องไหนก็
แถวขอบ
เป็นจั่งใดเสียงคืออ้อยคักแท้
เจ็บคอ <laughs> เจ็บคอ
ฮะ กินน้ำแดงหลายบ่
เว้าดังบ่ได้เจ็บคอ
เว้าดังบ่ได้
โดย
จ้ายสิสิขึ้นเรือนบัดป่วยแล้วบัดนี้
<laughs>
เออขายเรียบร้อยแล้วบ่น้อง
ขายแล้ว
อืมป๊าฝนตกมาโลดเนาะกินแท้นี่พอแล้ว
โดย ดัง <laughs>
เกือบสิเป็นลมพี่น้องเอ้ยมันบ่มีห้องน้ำเนาะผู้มีผู้มีทั้งแม่นี่ไปแต่เช้าพุ่นบ่
โดย ไปแต่หกโมง
ค่ำบ่เพิ่นมาบัดนี้
ประมาณเที่ยง
เที่ยงก็มาแล้วเนาะ
โดย
อืมมีหยังแหน่นะเจ้าว่าน่ะ
มีชนะสองเครือ แล้วก็หมอน
สนะ สนะสองเครือ
โดย
หมอน
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
เครื่อง
มุ้ง
มุ้งยังบ่มี <laughs> โดย
มุ้งบ่มีเนาะ ยุงหลายบ่กลางคืน
หลาย
ยุงหลายอยู่เนาะอืมบัดเรื่องนี้อยู่ได้กินเด้ล่ะ
ยังบ่รู้ยังบ่ทันเกียมกับแม่
ยังบ่ได้ลมกันไว้บ่ซะ
โดย
บ่ว่าสิบ่ได้ปรึกษากันบ่
ใกล้สิฮอดก่อนพู้นน่ะ
มันเหลือสามมื้อเด้น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> มันพฤหัสได้มื้อนี้เนาะ
โดย
ศุกร์นี่เสาร์อาทิตย์จันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะอีกเหลือบ่อีกกี่มื้อนี่มันฮอดได้อยู่ในกินคนแขกมาก็มีเจ้าได้เช่าเช่านั่นบ่เช่าเต็นท์เช่าหยังบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ บ่ได้เช่า
บ่ได้เช่าบ่
โดย
เบิดอยู่บ่คนมา
ยังบ่รู้ <laughs> บ่หลายดอกแม่เพิ่นบอก
เอ้า อืมบ่ได้มีโต๊ะมีเต็นท์ติ
มี โดย บอกแต่เอื้อยอ้ายน้อง
อืมขึ้นแบบเรียบง่ายนะพี่น้องเนาะ
โดย
เออๆๆยันว่ายันมีโต๊ะมีเต็นท์คืออันเรือนน้องไซนี่บ่ได้มีบ่เออเพิ่นหาอยู่บ่
บ่มี ยังบ่รู้คือกัน
บ่น้องไซหาเจ้าอยู่บ่
แม่เลาหามื้อนั้นเลามาบอกกับ
อื
เลามากับเบาเสียง
ม ไปอยู่บ่บัดนี้
ไป
อืมตอนเช้ามื้ออื่นน้องขี่รถไปก็ได้เนาะ
โดย
ขึ้นเรือนบัดที่เจ้าเพิ่นก็จะเพิ่นเพิ่นจั่งมาเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นที่โตเอ่อไล่หลังกันพี่น้องกันเนาะกำลังใส่เรือนเราก็งามแต่เรือนเจ้าเจ้าเจ้าเห็นแล้วเนาะ
โดย เราเห็นแล้ว
ตอนแล้วเห็นแล้วบ่
โดย
อืมๆมีเงินเท่าใด
กดมัน
ไปขึ้นเรือนไม่ขึ้นเรือนนะซื้อเครื่องอะ
ยังบ่รู้นำแม่ แต่ว่า
บ่รู้หยังเลย
โดย กดมันมื้อวานนี้ได้ห้าล้าน
อันนี้บ่
โดย
อ๋อ คือว่าถ้าว่าแขกคนบ่หลายนี่ก็อาจจะพอได้อยู่พี่น้องเนาะได้อยู่ได้กินอาจจะพออยู่เนาะ
โดย
อ่ามีมีมาบ้านอื่นนำบ่หรือว่ามีแต่อยู่ในบ้านนี่
มีแต่ในบ้านนี้แล้วก็บอกอายะอยู่บ้าน
อายะผู้บ่
โดย
อืมพี่น้องบ่หลายนะพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบเรียบง่ายคือนางไสบัดญาติพี่น้องเราหลายพี่น้องเนาะอ่าเช่าโต๊ะเช่าเต็นท์นั่นน่ะพี่น้องเอ้ยขึ้นเรือนขึ้นศาลทางนี้เนี่ยบ่บ่ค่อยมีบ่ค่อยมีญาติพี่น้องปานใดว่าซั่นเนาะเอ่อหมู่คู่ก็หลายอยู่บ่ฮอดบ่ฮอดบ่สิบ
ได้อยู่ บ่ฮอด <laughs>
บ่หมู่บ่ฮอดสิบบ่หลายเนาะเออสิบคนบ่ฮอดติน้องติ
บ่ฮอด ได้ประมาณหกเจ็ดคน
อืมอือๆๆ
แต่บ่รู้จักเพิ่นสิมาหรือบ่บอก <laughs> โดย
แต่ว่าเล่าเพิ่นน่ะบ่ อืมๆตอนแลงเนาะพี่น้องเพิ่นก็ต้องไปเล่าคนเนาะ
โดย
ตอนแลงไปเล่าคนอ่าฮีตคองประเพณีของอ่าเพิ่นสิขึ้นแบบใดพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งนำกันเบิ่งบอกคร่าวๆได้บ่ขึ้นแบบใดขึ้นเรือนสถาน
คือคือกันกับ
ของเจ้านี่
กับน้องเอสหั้นแหละ ตอนนั้น
มีอ้อมบ่อ้อมเรือนบ่
บ่มี
บ่ได้อ้อมเรือนบ่
โดย
ง่ายๆดีแล้วสิเนาะ
โดย
อืม
มีแต่ผูกแขน
มีแต่ผูกแขน
โดย
อืมผูกแขนธรรมดาบ้านเรานี่มันต้องมีหมอสูตรมีอันว่าไก่ขัน
โดย
ไก่ขันคือหยังเจ้าจักบ่
บ่รู้
อ่าเอ่อไก่ขันก็คือคนนี่เด้
<laughs> โดย
โอ้ยเจ้าเจ้าบ่เคยไปอันขึ้น
เคยเห็นอยู่ในคลิป
ว่า
โดย
เอ่อคักเลยน้องเอ้ย
แม่น
เวลาขึ้นเรือนขึ้นศาลนี่มันก็ต้องมีเพิ่นถามคนข้างล่างอีกเจ้ามาหยังไม้นี่มันไม้หยัง
แม่น
<laughs> คันเจ้าตอบได้ข้อยสิให้ขึ้นไอ้คักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอ่ออยู่ทางบ้านดอกพี่น้องเอ้ยเนาะทางอันอ่าภาคกลางเฮาพี่น้องก็ได้อยู่เนาะแต่ว่าทางนี้เพิ่นเรียบง่ายดีหมอสูตรก็บ่ได้มีเนาะ
บ่มี
ไม่ได้ผูกแขนเลย
โดย
อ๋อเรียบง่ายดีนะพี่น้องเนาะหากง่ายสุดนี่แม่นของน้องวิพี่น้องง่ายเกินนะเออจนว่าบ่ได้มีหยังเนาะผูกแขนก็บ่ได้อะเนาะ
แม่น
อืมอันนั้นอยู่แต่ว่าเจ้าเฮ็ดนั่นอยู่แต่ว่าอิหยัง
ขนมเบง
พักผ่อนอยู่ ฮะ
ขนมเบง
แม่นเฮ็ดอยู่บ่
ให้ป้าเพิ่นเฮ็ด
อ๋อ
จ้างเพิ่นเฮ็ดเอา
เออๆๆเจ้าเฮ็ดบ่เป็นติ
เป็นแต่บ่งาม
เนาะเฮ็ดพักผ่อนพักผ่อนพี่น้องแต่ว่าป๊อดเข้ามาอยู่นี่เบิดมื้อนี่เจ็บหัวโลดมื้อนี้
สลบ <laughs>
อ่ามันฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วมันถืกแล้วกลิ่นมันออกมาเออเป็ดหมูกาไก่มีจักโตก็ลากออกมาแต่ว่าอั่น
แม่
ซอยกันนี่แหละเนาะ
โดย
แบ่จักโต
<laughs>
<laughs>
อืม
แบ่จักโต
แม่สองโต
แบ่สองโตพอดีเลย
<laughs>
ขามันไว้อ้ายเด้อ
เพิ่นหาแท้บ่ยามบ่กินดอก
ฮะ
<laughs>
<laughs> เห็นบ่ อย่าแล้วพี่น้องเนาะซื้อตลาดเอาเนาะ ไผไปหาพื้นหาดัวนะ
เอาอยู่สวนมันกับแม่สองคน
เบรกมาบ่
โดย
อ๋อเบรกอันนี้ใหญ่นี่
โดย
อ๋อเบรกหามสองคนบ่หรือว่าไง
ผู้เดียว
เจ้าผู้เดียวนะ
คนละมัดกับแม่
อ๋อ เดือดที่เนาะ
อืม
พื้นพวกใจพี่น้องเนาะ แล้วเรียบร้อยเนาะ เพิ่นมาซื้อเอาอยู่นั่นได้บ่
ไปขายอยู่โรงงานเพิ่น
อ๋อเราก็ต้องจ้างรถไปนำบ่น้อง
แม่นรถค่ารถก็ล้านหนึ่ง
เฉพาะค่าจ้างรถไปก็ล้านหนึ่ง
โดย
อืม รถอันใหญ่ๆนะพี่น้องรถ สิบล้อหกล้อนี่แหละเนาะ เอามานี่มันสิมีทางขึ้นบ่ใช่น้อง
มี
อ๋อมีบ่
โดยทางพุ่นกับทางไปไร่ไปสวนคือกัน เพราะว่าอยู่ทางพุ่นก็มีบ้านคน
อ๋อ เฮ้ย
มีบ้านอยู่ทาง บ้านใต้
อ๋อ จ้าจ้าพี่น้องเนาะ โอ้ประตูนี้เราไปหากิน เรามีหนูขายบ่เนาะ โอ้หัวน้อยนี่เห็ดแต่ผมกว่า โอ้ย กลี
<laughs>
เออ เอาถือว่าข้าวน้ำได้สะน้อง
เขาซีแล้วเขา ซีซองเปา
ข้าวข้าวน่ะมีพอทานน่ะพอมีอยู่เนาะ
โดย
พอได้กินอยู่พี่น้องเนาะ อืมอืมอืม ถือว่ามาถามความพร้อมนะพี่น้องเอ้ยถามความพร้อมขึ้นเรือนขึ้นศาลเนาะ อ่า มื้อวันจันทร์นี่แหละเนาะก็ ใกล้มื้อฮอดยามเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะมีตู้บ่
บ่มี
บ่มีบ่
โดย
อ่า ตู้น้อยตู้เหนียวก็บ่มีบ่
ตัวน้อยมีตัวน้อย
น้อยมีสามนะ
โดย <laughs>
<laughs> เอาเว้าหยอกชื่อดอกพี่น้องเอ้ยแล้วแต่เพิ่นดอกตัวนี้เนาะอ่าเพราะว่าจังไดบ่ยาวก็บ่ได้อยู่ร่วมนำอยู่แล้วแหละพี่น้องอยู่เบิดมื้อนะอาจจะได้มาร่วมพิธีนำ ตอนขึ้นเรือนขึ้นศาลใหม่ เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มาขึ้นจักหน่อยก็แม่น ไปเวียกงานต่อเนาะ มีแต่ว่ามื้ออื่นก็ ทางน้องเพิ่นก็สิไปร่วมงานอยู่ อ่าบ้านหนองไทรพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มีคนรู้จักอยู่ไอ้พุ่นน่ะ
บ่มี
บ่มีเลย
โดย
ไปแบบว่า หยัง
<laughs>
กัดเขี้ยวไว้นะพี่น้องเนาะ
โดย
แบบ ยอมยอมไปนะว่าแล้วก็ไปแบบสู้ซนไปนะว่าแล้วก็เนาะ เออ <coughs> กินข้าวกับหยังซะน้องมื้อนี้
กินบง
ผักบ้ง
บง
บ้งดักแด้บ่
โดย
เออเพิ่นเฮ็ดให้ได้กินนะเห็นเพิ่นไปขายอยู่
ทอด
แซ่บบ่น้อง
แซ่บ
เออ เพิ่นเพิ่นขายโลดจักสิไปเฮ็ดจั่งใดกินนั่นนะเฮ้ย
อืม
คั่วก็ได้บ่
คั่วก็ได้
มันเป็นบ้งหรือเป็นดักแด้น้อง
บางคน ดักแด้แล้วเพิ่นค้างเอา
เห็นเพราะเห็นเพิ่นขายอยู่นี่
โดย
เออข้อยว่า
เพิ่นค้างเอามันเป็นมันเป็นคือ มันเป็นกงแล้วก็กินได้ มันเป็นยังเป็นบงมันขมกินบ่ได้
อื ม
กินใบไม้
อือๆๆจ้าๆพี่น้องเนาะ อ่า สีข้าวสีน้ำเบิ่งนาทีก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> อย่านำนั่งเว้าอวบๆอยู่ผู้เดียวบัด ไปเลยบ่ได้เดะเนาะ เสียเวลาซื่อเด้พี่น้องเอ้ยเนาะมันเพราะว่าบ่มีคนจับกล้องให้เราแหละ มันยากพี่น้องเอ้ยอืม บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นใจเนาะ คำว่าขึ้นเรือนขึ้นชานเจ้าก็เป็นใจไปซี้ใครอยู่
<laughs> ย้านแดด
ยังแต่แดดพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า พื้นที่เรือนชานเราก็ เก็บกวาดให้มันเรียบร้อยเด้อ
โดย
พอได้ส่วนมากคนก็สิมานั่งอยู่แต่เตียงนี่แหละพี่น้องเมื่อยๆเนาะ เฮ็ดกินนี่เฮ็ดกินอยู่ไส
อยู่อยู่กองตาราง
ต้องเฮ็ดเฮ็ดข้างล่างเนาะถือว่าพี่ก็ได้เนาะ
โดย
เฮ็ดไส พู้นบ่เนาะ
บางทีก็เฮ็ดให้
อยู่นี่บ่
โดย
อืม หม้อแหกแต่กระโปงก็พอมีอยู่แล้วว่าอยู่กินพอได้อยู่แล้วว่าเนาะ
โดยมี
พวกผ้าพวกมีดพอได้อยู่ มีแต่ว่าหลักๆตอนนี้เนี่ยผ้าห่มผ้าแพรบ่ได้มีเนาะคือเดือนกระทันใหม่เนาะ
ซื้ออยู่เคยหนึ่ง
ฮะ
ซื้ออยู่ศพหนึ่ง
ซื้อศพหนึ่ง
โดย
อืมมีแต่ว่าอ้ายก็สิซื้อมา จะเจือกันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า เรื่องในอยู่ในกินนี่ก็คือสิพอคนอยู่ดอกเนาะบ่หลายดอกติ
โดย
อืม ไปยังอยู่ไปยังเจ็บหัวบัดนี้ อ่าพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า โอเคเพราะว่าหลายจะห่างพี่น้องเพราะว่าบ่ยาวสิไปเวียกก่อนเนาะ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะ คือ อ้ายก็บ่ฮู้หรอกว่าเจ้ามีเงินเท่าใดตอนนี้เนาะเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเจ้า
โดย
แต่ว่า เอ่อ อ้ายสิมอบเงินให้ในจำนวนหนึ่ง เพื่อมื้อขึ้นเรือนน่ะให้น้องน่ะ ไปซื้อ ซื้อของที่เนี้ยมันจำเป็น ซื้อของที่ว่าเจ้าว่าอยากได้
โดย
อ่าหรือว่า ซื้อในอยู่ในกินที่มัน พอ สิเว้าได้ไรพี่น้องก็ซื้อในอยู่ในกินนั่นแหละเนาะบ่ยาวก็บ่จักคำเว้าพี่น้องเนาะ
<chuckles>
อ่าตัวที่ว่าน้องอยากแล่นไปหานะเนาะให้น้องไปซื้อ
โดย
ก็เป็นชิ้นหมูหรือว่าชิ้นหยังก็แล้วแต่เจ้าชิ้นไก่ชิ้นปลาเนาะหรือว่าเจ้าจะเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
โดย
ก็ได้เนาะ อ่าก็นี่เด้ พี่น้องกันเนาะเป็นจำนวนเงิน เจ็ดล้านแล้วพี่น้องเด้อเนาะเจ็ดล้านกีบอันนี้มอบให้เป็นของขวัญ ก่อนขึ้นปีใหม่ก็ว่าได้พี่น้องกันเนาะ อ่า แล้วก็จำนวนหนึ่งแหละอ้ายสิซื้อ พี่แหละเตรียมเครื่องขึ้นเฮือนขึ้นซานเล็กๆน้อยๆเป็นพวกผ้าห่มผ้าแพรบ่ยาวก็สิซื้อมาอยู่พี่น้องกันเนาะจักพอได้ขึ้นเป็นพิธีในเฮือนในซานแล้วก็เป็น
โดย
หมกหมอนมุ้งก็สิซื้อเนาะ อ่า สิซื้อ เป็นพวกชิ้นหมู อ่าส่วนน้องเพิ่นนี่สิไปซื้อไก่มาเป็นโตก็แล้วแต่ อ่า เอาซะน้อง เงินเจ็ดล้านกีบนี่ ให้น้องไปจัดแจงเอาเด้อเนาะ
โดย
อันนี้บ่ยาม เฮ็ดตามที่ทางผู้จุดประสงค์ของผู้ใหญ่พี่น้องเนาะทางประตูเพิ่น อ่ะ
โดยขอบใจ
โดยเนาะ อ่าเงินในจำนวนเจ็ดล้าน ให้เจ้าเป็น อ่าเป็นของขวัญ ก่อนขึ้นเฮือนใหม่ก็ว่าได้เนาะ ตามจริงน่ะบ่ยาวต้องให้มือผูกแขนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า มันมันจำ ย่านน้องจำเป็นต้องอยากใช้เงินมื้อขึ้นเฮือนขึ้นซานใหม่หั้นนะ
โดย
อ้ายก็เลยว่าให้เจ้านี่ ไปจัดแจงเอาซื้อเอาว่าตัวใดอยากได้หยังเนาะ สิเป็นพวกพวกเสื้อผ้าหน้าแพรถ้ามามันบ่มีเนาะเจ้าก็ตัดซื้อใส่ คือน้องนุ่งบ่มีก็ซื้อให้เขาคนละชุดก็อาจจะได้อยู่เนาะ
โดย
เพราะว่ามื้อขึ้นเฮือนขึ้นซานใหม่น่ะ อยากให้แต่งตัวงามๆแหน่นิดนึงหั้นนะเพื่อน้องนุ่งคือกันเนาะ
โดย
อ่ามีแต่นั้นนะน้องเด้อเนาะสุดท้ายนี้ก็อ้ายก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าอยากให้น้องนี่พุ่นแหละ มีแต่ว่ากล่าวขอบบุญขอบคุณทางประตูเพิ่นพู้นแหละเนาะเพราะว่าจากต้น จนจบพี่น้องเนาะก็ทางพ่อตู้ก็ถือว่า support เป็นผู้ที่เสาหลักอ่า สร้างเรือนสร้างซานเป็นเจ้าภาพก็ว่าได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ามีแต่ว่า ฝากขอบคุณขอบคุณทางประตูนำเด้อน้องเด้อโดย
โดยขอขอบใจพ่อตู้หลายๆเด้อที่เอ็นดูและก็ซัปพอร์ตครอบครัวน้อง ขอให้พ่อตู้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ไปไสมาไสก็ให้มีแต่คนเคารพนาเคารพนับถือ ขอให้ร่ำๆรวยๆ ขอให้ครอบครัวพ่อตู้สุขภาพแข็งแรงสาธุ
อ่าถูกเอ้ามีแต่ว่าสุดท้ายนี้น้องผากน้องบอกอ่ามื้อขึ้นเรือนขึ้นศาลเริ่มจักโมงอ่าเชิญพี่เชิญน้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลถ้าว่าพาเพิ่นมาร่วมงานได้ก็ยินดีเนาะมีแต่ว่าน้องบอกเพิ่นเลยก็ได้น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย มื้อวันจันทร์หน้าเด้อฝากบอก F เอฟ ซี แล้วก็ทีมงานสายบุญทุกๆคนมาร่วมงานนำน้องเด้อมื้อวันจันทร์หน้าประมาณเจ็ดโมงเช้า
โดย เจ็ดโมงเช้าเนาะ
โดย โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยไปซะมีแต่ว่าในนั้นแหละน้องเด้ออันเก็บไปซื้อเอาเนาะอันไหนถ้าว่าน้องว่าอยากไปซื้อได้อยู่ได้กินก็ซื้อมาเนาะแล้วก็นั่นแหละพี่น้องเอ้ยสิซื้อมาอ้ายก็สิซื้อมาคือกันซื้อมาซื้อมาซนกันนี่แหละซื้อมา
โดย โดย
อ้ายสิซื้อมาช่วงแลงๆซื้อมาให้เจ้าช่วงแลงแล้วก็ซื้อถ้ามันสิทันนะอ้ายย้านมันบ่ทันเรื่องเรื่องเทื่ออ้ายก็ได้เอาเงินมาให้เจ้า
โดย
คือคือน้องเห็นน่ะบางเทื่ออ้ายแล่นพู้นแล่นพี้ย้านอ้ายอ้ายมาบ่ทันอ้ายซื้อข้าวบ่ทันก็แม่นให้น้องซื้อเอาเด้อ
โดย
ไปซะมีแต่ว่าแนวนั้นนะน้องเด้ออ้ายออกไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อซะบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าป่ะๆสบายดีพี่น้องกันเด้อเด้
สบายดี
อเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยอ่าอ้ายขอถ่ายรูปกันเด้อเอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้บัดมันบ่มีแดดมันมืดเนาะสีเฮือนนี่ <laughs> นอกจากแดดส่องพี่น้องเอ้ยเนาะทางสิงามเอ่อป่ะซะมีแต่ว่าไปก่อนเด้อน้องเด้อป่ะๆๆพี่น้องเอ้ยสบายดีบ่ล่ะแซ่บบ่แอมลือแอมลือ <laughs> ระวังคือไฟไหม้เฮือนไหม้ซานนะป้าเฒ่าเอาป้าเฒ่าติ <laughs> ป่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมากับบ่เสียงพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้อ่านี่แหละมันบ่มีแดดโดดมันมันคือมืดๆแบบนึงเนาะไปมื้อวันจันทร์โอ้บ่เสียงสิได้อยู่บ่ได้อยู่นำแน่เนาะทันอยู่บ่
ยังบ่ทันน้องย่านตรงกับมืองานรองด่านอยู่บ้าน
อืม
สบายดีพี่น้องเด้อ
โดยเพราะว่านี่ก็สิขึ้นมื้อวันจันทร์นี่
วันจันทร์โอ้ยยังบ่แม่นแล้วสามมื้อเดียวกัน ตรงกันอยู่คุณเด้อ
มื้อเดียวกันอีก
มื้อเดียวกัน
อ่าก็
แห่เคยข่อยยังทักได้ครับรถกับเจ้า เต็มรถแล้วแหละมื้อนั้นเลยนะ
เออมาขนคนบ่
ขนคนได้จากบ้านมาบ้านนาแพกหรือว่าลุงเห็นอยู่
บ่าวเรื่องเพิ่นบ่
บ่ใส่เรื่องแล้ว
โอ
บ้านนาแพกบ้านน้องมูนี่แหละ
้ อาๆๆ
เมื่อน้ำกันเบิดนั่นแหละตามที่สามเคยกัน
สามเคยมื้อบ่เลย
เพราะว่าทางลุงเพิ่มยังคักได้โคตรครับ
ยังบ่คือแล้วติ
เมื่อนี่ถึงไม่แล้ว
เออบ่ เออไปซะเนาะไปไปไป
เนาะสบายดี
ไปไปสบายดีไปไป น้องเอ้ยโอ้หล่อหม่อมใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใหญ่แฮงดีพี่น้องเอ้ยเอาต้องขอขอบคุณขอบคุณทางประตูหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่มี อ่า น้ำจิตน้ำใจแล้วก็ไว้ใจ ให้ทางบ่ยาวเป็นสะพานบุญให้ทางประตูต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงเด้อประตูเด้อเนาะบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นตลอดปีและตลอดไปเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้ประตูอยู่ดีมีแฮงแล้วก็ต้องขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี เบิร์ดทุกๆท่านพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางบ่ยาวแล้วก็ทางครอบครัวน้องเพิ่นเนาะขอบคุณขอบคุณเบิดทุกทุกคนไปแล้วพี่น้องสบายดี